กินอะไรเนี่ยกินอะไรอ่ะ
ฉันรู้ค่ะ
โอ้โห
กลิ่นปากแล้วกลิ่นลมหายใจของพี่แหละ
เธอก็เบาซะที่ไหนล่ะทั้งกินนู่นทั้งกินนี่พุ่งไปหมด
ทุกความรู้สึกเรื่องกลิ่นอาจเปลี่ยนไป
ว้าว กินเหล้า
งดเหล้าเข้าพรรษามา1 เดือนกำลังใจคนงดเหล้าก็เริ่มถดถอย
เดี๋ยว พี่หวังกลับบ้านกัน
ให้กำลังใจกันเยอะๆให้เขางดเหล้าครบพรรษา
นะจ๊ะ
หอมไม่มีหอมไม่จ้าดาริ มาให้พี่หอมหน่อยคนดี อยากหอม
เธอทุกลมหายใจ
อยากจะหอมกันทั้งวัน อยากหอมเธอไปทั้งตัว อยากจะหอมเธอไป
ขอแนะนำ Diamond Blue ผงเง่าวัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง Diamond Blue มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด call center โทร 02 516 4488
Pond's Flawless White Serum เข้มข้นกว่าถึง 9 เท่า
ใช้ก่อน day cream ทุกครั้ง เพื่อผิวดูกระจ่างใสไกลจุดด่างดำใน 7 วัน
ใหม่ขนาดทดลอง อนุภาคเล็ก ให้ผู้หญิงสวยลึก
เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่าย Mark Up ค่ะ ขายง่ายค่ะ สั่งของมาขายของหมดตลอดค่ะ มีเงินส่งตัวเองเรียนเพราะว่า Mark Up นี่แหละค่ะ
จะมาเป็นครอบครัว Mark Up กับเราสิคะ
โทร 02-405-6607 จาก Mark Up
งานยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Industry Expo 2014 พบกัน 26-31 สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ซื้อของไทยใช้ของดี SME ยั่งยืน คืนความสุขให้ประชาชน
โอกาสดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ
ธรรมชาตินี่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ
นั่นน่ะสินะ บ้านเราน่าจะเอาพลังจากธรรมชาติมาใช้ในการขจัดคราบมัน
อย่างซันไลเนเจอร์ใหม่นะเหรอ
ซันไลเนเจอร์ใหม่เหรอ
ใช่แล้วซันไลเนเจอร์ใหม่ ด้วยส่วนประกอบของน้ำมะนาวแท้และชาขาวสกัดพร้อมเกลือแร่ธรรมชาติ ที่มีพลังขจัดคราบมันล้างออกยาก และยังใช้ได้ทั้งครอบครัวด้วยอีกนะ ใหม่ซันไลเนเจอร์ขจัดคราบมันด้วยพลังจากธรรมชาติ
Chevrolet Sonic 1.6 ลิตรใหม่ สนุกสุดทางมัน
Chevrolet, find new roads.
Yura Miracle Bright Emotion เผยผิวนุ่ม ชุ่มชื่นและดูกระจ่างใส
แชมพูสมุนไพรไทยเกาหลีโคบุ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร M Cell Collagen Plus T-Bix ดื่มแทนน้ำตามสเปค แล้วไปเช็คกับแพทย์